สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้า วันนี้วันเสาร์ เรามาเที่ยวตลาดเขียวสุรินทร์นะคะ เรามาเดินเที่ยวตลาดเขียวสุรินทร์ มาเดินซื้อผักกันนะคะ ซื้อดู ผักอินทรีย์หมู อินทรีย์ นี่แม่ค้าเยอะเลย ปลาเผาปลานา น่ากินมาก <laughs> นี่ย่างกันสดๆเลยนะคะ นี่เป็นตลาดของเมืองสุรินทร์นะคะ ไก่ย่าง มาเที่ยวเช้าๆนะคะ ตลาด น่าเดินมาก เราจะมาดูเครื่องผัดฉาเนาะ
ยากที่ไหนปลูกง่าย
<laughs> เดินชมกันนะคะ มะพร้าวเยอะเลย แป้งเปียก เอ๊ะ เดี๋ยวนะ <laughs> น่ากิน มีหมู ปลาดุก ปลาดุก ปลาช่อนนา ปลาดุก
อันนี้สามชั้นโค
อันนี้ของบ้านปะ
จ้าค่ะ
ตัวเท่าไหร่เอ้ยถุงเท่าไหร่ไม่ใช่ตัวเท่าไหร่ <laughs> ตัว เรียกตัวเลย50เนาะเอานี้ถุง
เอาไหมคะ
เอาเหลือถุงนึง ตัวเท่าไหร่เลย <laughs> นับตัวเลย
มี5 บาท
อันนี้นึ่งมาแล้วใช่ไหม
ค่ะ อ๋อ ต้มแล้ว
อ๋อต้ม
ต้มแล้วลวกมันก็ร้อนในตัวมันแล้วกินได้เลยบางทีเราก็เอาไปล้างแล้วคั่วนิดนึง
คั่วทอดพริกไทย ค่ะ
ไม่มีเลยแต่ สะโพก
ช่อนน้อย ได้แล้ว ตัวหม่อน ดูผักนะคะ เรามาเที่ยวตลาดสุรินทร์นะคะ เช้าเช้านี้ค่ะชมบรรยากาศ ผักอินทรีย์เลยค่ะ เนี่ยเราเหมาไปแล้วค่ะเช้านี้ทำยำพรุ่งนี้ <chuckles>
เจ้าไหนเจ้านี่บอก สองสามเจ้าผ่านไป ก้มเลยก้มเลย
มีปูนาด้วย พาเดินเที่ยวกันนะคะ เล็กๆน้อยๆตลาดเยอะมาก <chuckles> ลุงป้าน้าอามาขาย
ฝรั่งปลอดสารค่ะ
จ้าฝรั่งปลอดสารแม่ค้าใจดี
สวนริมภูเขาไฟศรีสะเกษค่ะ
อ๋อ
ไอ้
<chuckles> ชม เดินเที่ยวนะคะ <chuckles> หาเครื่องพัชชาอยู่
นั่นบานนะ
เห็ดสวยมากเห็ดฟาง อ๋อ ข้าวมันไก่ ราคาเราเอง20 บาท มะเขือเทศ
มะเขือเทศราชินีจ้าตะกร้า20 บาทเลยครับ
20 บาทลูกสวยๆสวนมาเองเลย
อันนี้สวนมาเองเลยจ้า
อำเภอโนนนารายณ์ สนใจติดต่อเบอร์นี้เลยค่ะ
ต่อได้เลย
ถ่ายแม่ค้าหน่อย อันนี้ไข่ลวกค่ะกาแฟเราจัดมาแล้วค่ะไข่ลวก
ขอบคุณนะคะ
<chuckles> ค่ะ <chuckles> ช่องเมนูแมวนะคะฝากด้วยนะคะ <chuckles> เดี๋ยวพาเดินเที่ยวตลาดเขียวสุรินทร์ <chuckles> ผักปลอดสารเยอะแยะ ใครชอบเปรี้ยวๆนี่เลย โอเคค่ะ พามาเดินเช้าเช้าตลาดเช้านะคะวันเสาร์นะคะทุกวันเสาร์อยู่นี้มีวันพุธเพิ่ม ใช่ค่ะมีปลาร้าจินตนา
ปลาร้าสับปลาร้าบองจ้ามีสุกไม่ดิบนะคะไปเจียวใส่ไข่ได้จ้า
เจียวใส่ไข่ได้
จ้ามีสุกอันนี้ดิบค่ะอันนี้สุก
เท่าไหร่ครับผม
น่ากิน
20 บาท3 อันอันนี้เท่าไหร่
ผักปลอดสาร
อันนี้มันเนื้อนั่นแม่ น้ำมัน
ค่ะนะคะ มีผ้าไหม มีต้นไม้ เค้กค่ะพาเดินเล่นนะคะ <chuckles> กลับกันแล้ว เช้านี้ตลาด เขียวเมืองสุรินทร์นะคะ ไปเที่ยวกันได้นะคะวันนี้อากาศดีมากฝนตกเมื่อคืนทั้งคืนขอบคุณนะคะที่รับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเมนูแมวด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะสวัสดีค่ะ มีที่จอดรถสบายๆนะคะกว้างขวางด้านในเลยค่ะ นี่ค่ะ เต็มรถเลยค่ะ อุดหนุนลุงป้าน้าอาเนาะ มีตัวหม่อนแบบพันธุ์พื้นบ้านตัวเล็ก แล้วก็มีน้ำมะพร้าวอ่อนถุงละ 10 บาทเองนะคะ เยอะเลย ได้ข้าวต้มค่ะ ข้าวต้มโบราณ ข้าวต้มโบราณ ก็มีนี่ 10 บาทเองค่ะ ก็เป็นข้าวหลามเนาะ ทำเอง อันละ 10 บาท ตัดแบ่งเนาะ ก็มีลาบปลาดุกค่ะ ลาบปลาดุก 30 นี่เราได้กะเพรานะคะ กะเพรากับผักสลัดเนาะ แล้วก็ต้นหอมผักชีไข่เค็มค่ะ กำละ 10 บาทเอง โอเคค่ะ เราพามาเที่ยวกันนะคะเช้านี้ กับเมื่อกี้เรากินไข่ลวกเนาะ สามใบเลย <laughs> เช้านี้ กาแฟเย็นเนาะ โอเคค่ะ เดินทางกลับบ้านค่ะ ออกมาเที่ยวเช้าๆ นะคะ อุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าลุงป้าน้าอา ตลาดเขียวเมืองสุรินทร์จ้า ตอนนี้มีวันพุธเพิ่มมานะคะ พุธกับเช้าวันเสาร์เนาะ เช้าวันพุธกับเสาร์จ้า สวัสดีค่ะ มาชิมกันค่ะ ข้าวต้มโบราณนะคะ จากตลาดนัดสีเขียวเมืองสุรินทร์นะคะ ที่เราไปช็อปมาเมื่อกี้นี้ น่าทานไหมคะ บีบมะนาวเนาะ มีถั่วงอกด้วย ต้มหมูสับโบราณ ถั่วงอกบีบมะนาวเนาะ พริกป่น เมื่อกี้เราใส่พริกไทยไปด้วย มาชิมกันนะคะ แซ่บๆ น่าทานมากเลยค่ะ โอเคค่ะ ปิดท้ายด้วยข้าวต้มโบราณนะคะ ข้าวต้มหมูสับของตลาดนัดสีเขียวเมืองสุรินทร์จ้า สวัสดีค่ะ